วันโดมินิโชว์ขอเสนอ Happy Tree Friends คุณจะทำไงเมื่อเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ถ้าคุณรถเสียคุณจะทำไง นำแสดงโดยเฮนรี่ และ รัมพี เลิกร้องได้เลยเฮีย ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันก็ไม่โดนโอ้หล่อจังกูอืมโกนหนวดหน่อยดีกว่า โกน เป็ดเป็ดไม่เคยเห็นเป็ดละมึงอ่ะ เฮ้ยจอวายเฮ้ย เชี่ยเนออุ้ยตายห่าเลือด ตายห่าเช็คกระจกอีก อืม มันยาก โอ้ย ไอ้เชี่ยล้อหลุด No no help me อุ้ย อืม อืมมีรถให้ยกอีกแล้วอืม บ๊ายบายเฮ้ เฮ้ยอ๋ออ๋อเฮ้ย เฮ้ย ห้าสิ อืม เฮ้ย โอ้ตายห่าตายห่ากระจกเปื้อนอีกโอ้ยสัตว์เลือดกูลืมไป อืมอืมโอ้ยจะหมดตัวอยู่แล้วกู เฮ้ย เสร็จแล้วครับโอ้ขอบคุณมากครับ ปิดเกียร์ ตำปริดำปั๊มปั๊มปั๊มเฮีย เนอ อ้า เนอเนอเนออย่าอย่าเนอเนอ เนอเนอ เนอ ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมิตร ให้เสียงภาษาอังกฤษโดยนปช ไอเดียโดยกูนี่แหละ บ๊ายบาย